ฐิสาและมิกค์ ทองระย้าค่ะ ต้องบอกว่าผลงานปังอยู่เรื่อยนะคะสำหรับคู่นี้ไม่ว่าจะลงอะไรแล้วก็มีแต่คนติดตาม แล้วก็กลับมาเป็นกระแสจิ้นอีกครั้งค่ะล่าสุดฐิสาเองออกมาตอบเรื่องนี้แล้วเจ้าตัวบอกว่ากับหนุ่มมิกนั้นเป็นเพื่อนสนิทกันจนเกินคำว่าเป็นแฟนมาแล้ว ตอนนี้เนี่ยทั้งคู่มีความสุขกับชีวิตโสด เอาเป็นว่าทางด้านของสาวฐิสาว่าอย่างไรมาชมกันค่ะ หลายคนเชียร์ว่าให้คบกันกับมิกฐิสาบอกว่าอันนั้นน่ะแบบเพื่อนสนิทกันมาก จนเราไม่รู้ว่า เขาจะเรียกว่าอะไรก็สนิทจนสบายใจที่จะทำงานด้วยกันไปไหนด้วยกัน แต่เป็นเพื่อนกันนะคะ บ้านก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน บ้านใกล้กันก็เห็นอยู่ว่ามีคนกลับมาเชียร์แต่ก็ไม่ได้คุยส่วนตัวนะ ตอนนี้มีถ่ายละครด้วยกันอยู่ คนที่เขาเชียร์อยู่แล้วเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่ามันน่ารักดี แต่การทำงานหรือความสนิทของเราเนี่ยจะรู้สึกว่ามันสบายใจที่อยู่ด้วยกันแบบนี้ สนิทกันเกินกว่าคำว่าแฟนถูกไหมคือเราไม่ได้มองในมุมนั้นหรือที่คิดอะไรแบบนั้นกับเขานะ แต่เขาเป็นเพื่อนที่แบบว่ามันสบายใจ อนาคตนั้นหมดสิทธิ์ลุ้นหรือไม่ ไม่พูดแบบนั้นดีกว่า อนาคตก็เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าค่ะ ตอนนี้เชื่อว่าเรากับเขาเนี่ยสบายใจที่จะอยู่แบบนี้ เราสนิทกันอยู่แล้วนะ สบายใจที่ทำงานด้วยกันค่ะ คือเล่นซีนอะไรเนี่ยเราค่อนข้างสบายใจอยู่แล้ว เขามาจีบบ้างไหม เขาก็ไม่ได้มาคุยแบบนั้นนะ เหมือนเขาเองก็แฮปปี้กับชีวิตโสดของตัวเองอยู่ด้วยมีเกรงกันไหมที่กลับมาจิ้นอีก ไม่เกรงเลยค่ะ คือไม่เกรงเลย อย่างตัวเราเองก็รู้สึกขำดีนะ น่ารักดีที่คนเขาแอบจิ้น แต่ว่าเชื่อว่าทั้งเราและเขาสบายใจที่จะเป็นเพื่อนกันแบบนี้ค่ะ มันเหมือนปิดประตูเลยเนาะ ก็คือไม่ได้อยากจะปิดตัวเองขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันแฮปปี้แบบนี้ แล้วก็ไม่น่าจะคิดอะไรกันค่ะ แหมเรียกได้ว่าสำหรับแฟนๆที่รอลุ้นนะคะ ก็คงต้องเชียร์ในความน่ารักของทั้งคู่ละค่ะ ขอให้ทั้งคู่นั้นมีความสุขกับการทำงานค่ะ